เด็กชายเพื่อฟ้าดิน หทัยเพชร เด็กชาย ประเวน้อยเนี่ย
ใช่ครับ
ประเวยูเนีย
เว
ลูกของประเวเขา ลูกชายเพื่อฟ้าดินหทัยเพชรถามว่า กายคืออะไรครับหลวงปู่ นี่นะ กายคืออะไรครับหลวงปู่ หลวงปู่ก็อธิบายอยู่เนี่ยวันนี้ก็อธิบายกาย นะยังมีอีกคาบหนึ่ง คราวหน้าจะรวมหมดเลยทั้งกายทั้งเศรษฐกิจทั้งความจบกิจของการเมืองการเศรษฐกิจ ก็คาบสุดท้ายก็จะอธิบายอนนท์ สำหรับวันนี้เหลืออีก11นาที อ้าวตอบกายคืออะไรของเด็กชาย เพื่อฟ้าดินหทัยเพชรหน่อย มีคนช่วยตอบให้ว่า กายคือทั้งข้างนอกและข้างใน เท่ากับ ไม่ดื้อ เนี่ยบอกเด็กชายเพื่อฟ้าดินหทัยเพชรนะ กายคือทั้งข้างนอกและข้างในรู้จักไหมอะไรคือข้างนอกอะไรคือข้างใน กาย ข้างนอกแล้วก็ข้างในจิตเรา แล้วก็สรุปแล้วทั้งกายทั้งใจนี่ก็ทำให้ไม่ดื้อทางกายไม่ดื้อทางใจ ถ้าข้างนอกดื้อใจข้างในก็รับเอาความดื้อ นะ พฤติกรรมการแสดงออกข้างนอกก็มันก็จะดื้อมันก็จะดื้อด้วย นะนี่คือผู้ช่วยอธิบาย ช่วยอาตมาอธิบาย นะกายคืออย่างนี้เอาอย่างนี้ก่อนก็แล้วกันนะ เรียกว่าปเวยูเนียนะ เพื่อฟ้าดินเด็กชายเพื่อฟ้าดินเอาเท่านี้ไปก่อนก็แล้วกัน